สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาดำนาซอยแหน่เด้อจ้า ก่อนจะกลับกรุงเทพก็ มาดำนาซอย อ้ายเอื้อยเพิ่นนะคะ จ้า แล้วก็มันก็เป็นชาวนาวันหยุดก็ ช่วงเทศกาลก็ กลับมาทำนาตามวิถี วิถีชีวิต ชาวนาของพ่อแม่นะคะ สืบต่อ สืบสาน วิถีชีวิตวัฒนธรรม และก็ ถือว่าเป็นสิ่งดีๆนะคะ เรียนรู้การทำนา ค่ะ มารับชมกันนะคะ ค่ะคอยติดตามให้กำลังใจแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ที่สร้างสรรค์ผลงานออกมาให้พี่น้องรับชม รอเบิ่งว่าสิมีคลิปอิหยังออกมา เรารับชมมีหยังก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ทางช่องบุญกอง Channel เด้อค่ะ ค่ะ สวัสดี